จากที่ประสบการณ์นะครับในการสอนนะครับนักเรียนมาทั้งหมด สามร้อย รุ่นครับ
ครับ
มีนักเรียนเข้ามาเรียนนะครับในคลาสออนไลน์เนี่ยมากกว่า สามแสน คนแล้วครับพบว่านะครับ
ว้าว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือผู้สูงวัยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แฟนๆรายการส่วนใหญ่เนี่ยก็นะครับเป็นแม่บ้านบ้างนะครับเป็นคนเกษียณอายุบ้างนะครับแล้วก็เป็นผู้สูงวัยนะครับเข้ามาเรียนนะครับเขาบอกว่านะครับไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนครับ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ เพราะในคลาสนี้ครับเรียนเหมือนจับมือทำครับเรียนผ่านโปรแกรมออนไลน์เลยครับอยู่โทรศัพท์มีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวก็เรียนได้เลยครับ
เครื่องเดียวพอเลยจริงๆอ่ะถามตรงๆว่ามีจำกัดอายุไหมหรือว่าอ่ะอ่ะเด็กแค่ไหนเริ่มได้และขอโทษนะฮะอายุเยอะนี่ใช้ไม่ใช้คำว่าแก่แล้วอายุเยอะแค่ไหนที่แบบอ่ะไม่ควรเกินแค่นี้มันมีไหมขอบบนขอบล่าง
ใช่ครับผม ครับ ต้องบอกครับว่านะครับนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะครับอายุต่ำสุดเนี่ยอายุ
ครับ
สิบสาม ปีครับ
ว้าว
อายุสูงสุดเนี่ยคือ แปดสิบสาม ปีครับ
โอเคอ่ะถ้างั้นก็ถือว่าเกือบจะได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับสอนอะไรบ้างครับที่เราจะได้เรียนรู้ตรงนี้ที่เราต้องรู้
ครับ ในคอร์สคอร์สนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้แพลตฟอร์มที่กำลังร้อนแรงมากๆเลยคือแพลตฟอร์มชื่อว่า
ครับ
TikTok ครับ
ครับ
เพราะว่านะครับประเทศไทยครับถูกจัดอันดับครับเป็นอันดับ แปด ของโลกเลยครับคนเล่น TikTok นะครับมากกว่า สามสิบแปด ล้านคนครับในคลาสคลาสนี้ครับผมก็เลยเอา TikTok Marketing ครับมาสอนนะครับจะบอกเทคนิคครับ ห้า วิธีครับในการทำคลิปนะครับให้มีล้านวิวนะครับบน TikTok ทำยังไงบ้าง และจะบอกการสร้างตัวตนครับบน TikTok นะฮะฉบับแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างครับและนะฮะจะบอกเจ็ดข้อห้ามครับห้ามทำเลยนะครับถ้าทำแล้วนะฮะช่องเราเนี่ยอาจจะพังได้นะครับและก็บอกการเปิดร้านค้าครับ TikTok Shop ครับนะฮะและจะบอกเทคนิคครับวิธีการครับการไลฟ์สดครับให้มีผู้ติดตามครับและจะพาไปดูครับโมเดลธุรกิจใหม่ครับที่ไม่ต้องมานั่งแพ็คของเองสต็อกของเองเราเรียกว่า dropship ครับทั้งหมดนี้ครับจาก สาม วันครับแถมอีก สาม วันครับเป็นแพลตฟอร์มชื่อว่า ไลน์ Marketing นะครับ YouTube Marketing แล้วก็ Facebook Marketing